คำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณใบบัวนะคะ ที่ส่งใจส้มให้นะคะอ่ะให้หล่น เด็กถือถ้วย ขอบคุณมากนะคะ คุณบัวคุณใบบัวนะคะ ดวงความรักกับคนชื่อพีทค่ะ อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักสั้นๆมาแบบนี้นะคะ ขอสถานะด้วยนะคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือว่าคู่สามีภรรยาหรือว่าเป็นคนคุยหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทแบบว่า พิเศษอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เป็นคนคุยเป็นคนอยู่ด้วยกันแล้ว ยังไม่แต่งงานหรือว่าแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสกันเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ